สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยเจาะลึกกันเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยนะครับ เรื่องลำต้นพืชนี่แหละครับ คือเราจะมาลองดูกันจากบทเรียนชีววิทยาออนไลน์ ว่ามีอะไรน่าสนใจซ่อนอยู่บ้าง
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ คือมองเผินๆ มันก็เหมือนเป็นแค่ส่วนที่ค้ำต้นไม้ไว้อะนะคะ แต่จริงๆ แล้วโครงสร้างหน้าที่ของลำต้นนี่มันซับซ้อนแล้วก็มีอะไรน่าทึ่งเยอะเลยค่ะ
ครับผม งั้นเริ่มจากข้างนอกก่อนเลย ที่เห็นชัดๆ ก็มีข้อใช่ไหมครับ ที่เป็นจุดที่ใบหรือกิ่งมันงอกออกมา
ใช่ค่ะ แล้วระหว่างข้อก็คือปล้องที่ทำให้ลำต้นมันยืดยาวขึ้นไป
แล้วก็มีตาด้วยใช่ไหมครับ รู้สึกจะมีตาข้างกับตาอด
ค่ะ ตาข้าง axillary buds ก็อยู่ตรงซอกใบ รอวันเป็นกิ่งใหม่ ส่วนตาอด terminal bud ที่ปลายยอดก็ทำหน้าที่ให้กิ่งมันยืดยาวออกไปเรื่อย
อ๋อ ครับครับ
ๆ มีเกล็ดเล็กน้อยตรงตาอดนะคะ คือพอถึงหน้าหนาวเนี่ย มันจะมีใบเล็กๆ แข็งๆ ที่เรียกว่ากาบหุ้มตามาคลุมไว้กันอันตราย
ครับ
พอถึงฤดูใบไม้ผลิ ไอ้กาบนี้มันก็จะร่วงไปทิ้งรอยแผลเป็นวงๆไว้รอบกิ่งเลยค่ะ เราก็นับรอยแผลเป็นวงๆนี่แหละค่ะ ย้อนหลังไปก็พอจะบอกอายุคร่าวๆของกิ่งนั้นได้
โอ้โห คล้ายๆนับวงปีเลยนะครับเนี่ย น่าสนใจมาก แล้วพอใบไม้ร่วง มันก็ทิ้งรอยแผลไว้เหมือนกันใช่ไหมครับ ที่เรียกว่ารอยแผลใบ
ใช่ค่ะ รอยแผลใบ leaf scars แล้วถ้าสังเกตดีๆนะคะ ในรอยแผลใบเนี่ยจะเห็นจุดเล็กๆ เป็นรอยท่อน้ำท่ออาหาร bundle scars อยู่ด้วย
อ๋อครับ
ซึ่งรูปร่างจำนวนหรือการเรียงตัวของรอยพวกนี้นะคะ มันจะต่างกันไปในพืชแต่ละชนิด พวกนักพฤกษศาสตร์เขาก็ใช้จำแนกชนิดต้นไม้ได้ แม้แต่ตอนที่มันไม่มีใบเลยก็ตามค่ะ
เข้าใจแล้วครับทีนี้เข้าไปดูข้างในกันบ้าง การที่ลำต้นมันสูงขึ้นสูงขึ้นเนี่ย มันเกิดจากอะไรครับ
หลักๆ เกิดจากเนื้อเยื่อพิเศษที่ปลายยอดหรือปลายกิ่ง เรียกว่าเนื้อเยื่อเจริญส่วนปลาย apical meristem ค่ะ เหมือนเป็นโรงงานผลิตเซลล์ใหม่ตลอดเวลา ดันให้ยอดมันสูงขึ้นไปเรื่อยๆ
แล้วเซลล์ใหม่ๆที่สร้างขึ้นมานี่ มันกลายเป็นอะไรต่อครับ
ก็จะพัฒนาไปเป็นเนื้อเยื่อหลักๆ ค่ะ อย่างแรกเลยก็คือผิวชั้นนอกสุด epidermis ทำหน้าที่ปกป้อง ถัดมาคือระบบท่อลำเลียง
อ๋อ ท่อลำเลียงน้ำอาหาร
ใช่ค่ะ ก็จะมีไซเลมที่ทำหน้าที่เหมือนท่อประปา คือลำเลียงน้ำจากรากขึ้นไปข้างบน กับโฟลเอม อันนี้เหมือนท่อส่งอาหาร ที่ได้จากการสังเคราะห์แสงที่ใบส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ของพืช
ครับผม
แล้วก็มีเนื้อเยื่อพื้นฐานอื่น ๆ ค่ะ เช่น pith ที่อยู่ตรงแกนกลางลำต้นเลย กับคอร์เท็กซ์ที่อยู่ถัดจากผิวเข้ามา ส่วนใหญ่ก็จะทำหน้าที่สะสมอาหารค่ะ
นั่นคือการสูงขึ้นนะครับ แล้วการที่ต้นไม้บางชนิดแบบว่าลำต้นมันใหญ่ขึ้นอ้วนขึ้น อย่างพวกไม้ยืนต้น ไม่เหมือนพวกต้นหญ้า อันนี้กลไกมันต่างกันยังไงครับ
อ๋อ อันนี้ต่างกันชัดเจนเลยค่ะ การขยายด้านข้างหรือเพิ่มความกว้างเนี่ย ส่วนใหญ่จะพบในพืชใบเลี้ยงคู่ โดยเฉพาะพวกไม้ยืนต้น
ครับ
มันเกิดจากเนื้อเยื่อเจริญอีกชนิดหนึ่งค่ะ เรียกว่าแคมเบียม ซึ่งอยู่ระหว่างไซเลมกับโฟลเอม
ครับครับ
แคมเบียมเนี่ยมันจะแบ่งเซลล์สร้างไซเลมชุดที่ 2 เข้าไปด้านใน ซึ่งก็คือส่วนที่เราเรียกว่าเนื้อไม้ wood นั่นแหละค่ะ แล้วก็สร้างโฟลเอมชุดที่ 2 ออกมาด้านนอกทำให้ลำต้นมันค่อยๆ หนาขึ้นทุกปีทุกปี
อ๋อ เนื้อไม้หรือวงปีที่เราเห็นเป็นชั้นๆ นี่ก็เกิดจากแคมเบียมตัวนี้เองสินะครับ
ใช่เลยค่ะ คือในฤดูที่น้ำท่าอุดมสมบูรณ์อย่างฤดูใบไม้ผลิ เซลล์ไซเลมที่สร้างขึ้นจะมีขนาดใหญ่ ผนังบาง สีมันก็จะดูจางๆหน่อย เรียกว่า spring wood
ครับ
พอเข้าสู่ช่วงฤดูร้อน หรือช่วงที่อาจจะแล้งหน่อย เซลล์ไซเลมที่สร้างจะมีขนาดเล็ก ผนังหนาขึ้น สีก็จะเข้มกว่า เรียกว่า summer wood พอครบปีก็เลยเห็นเป็นหนึ่งวงพอดี
โอ้โห
ซึ่งการนับวงปีเนี่ยนอกจากจะบอกอายุต้นไม้ได้แล้ว ความกว้างของแต่ละวง ยังบอกเราได้ถึงสภาพอากาศในปีนั้นๆ ได้ด้วยนะคะ ว่าฝนดีหรือว่าแห้งแล้ง
สุดยอดเลยครับ เหมือนเป็นบันทึกทางธรรมชาติเลย และในเนื้อไม้เองแหละครับ เห็นว่ามันมีสีเข้มสีอ่อนต่างกันด้วย
ใช่ค่ะ ในไม้ยืนต้นนะคะ เนื้อไม้เก่าๆ ที่อยู่ตรงกลางลำต้นเลย เรียกว่าแก่นไม้ มันจะมีสีเข้ม เพราะมีการสะสมสารต่างๆ เข้าไป พวกแทนนิน เรซิน อะไรพวกนี้ค่ะ ส่วนนี้จริงๆ ไม่ได้ลำเลียงน้ำแล้วนะคะ แต่ทำหน้าที่ให้ความแข็งแรงค้ำจุนลำต้นเป็นหลัก
ครับผม
ส่วนเนื้อไม้ที่ยังทำงานอยู่ คือยังลำเลียงน้ำได้ จะอยู่ถัดออกมา เรียกว่ากระพี้ค่ะ ส่วนนี้จะมีสีจางกว่า ยังทำหน้าที่ลำเลียงน้ำและแร่ธาตุอยู่
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วเปลือกไม้ล่ะครับ bark
เปลือกไม้ก็คือเนื้อเยื่อทั้งหมดที่อยู่นอกแคมเบียมออกมาค่ะทำหน้าที่ปกป้องส่วนที่อยู่ข้างในทั้งหมดเลย
ชัดเจนเลยครับ ทีนี้กลับมาที่พืชใบเลี้ยงเดี่ยวบ้าง อย่างพวกหญ้า ข้าวโพด ปาล์มพวกนี้ไม่มีแคมเบียมใช่ไหมครับ
ส่วนใหญ่ไม่มีค่ะ โดยเฉพาะพวกหญ้าข้าวโพด ท่อลำเลียงของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยมันจะกระจายอยู่ทั่วลำต้นเลยค่ะ ไม่ได้เรียงตัวเป็นวงเหมือนในใบเลี้ยงคู่
อ๋อ นึกภาพออกครับ เหมือนลูกเกดในขนมปัง เทียบกับเทียนปักรอบเค้กอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ แบบนั้นเลยค่ะ พอไม่มีแคมเบียม มันก็เลยไม่มีการเติบโตด้านข้าง หรือเพิ่มขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง แบบไม้ยืนต้นทั่วไป ยกเว้นพวกปาล์มบางชนิดที่มีกลไกพิเศษในการโต
ครับ
แต่พวกวงหญ้าเนี่ยเขามีความสามารถพิเศษอีกอย่างคือ มีเนื้อเยื่อเจริญเหนือข้อ Intercalary meristem อยู่ตรงเหนือข้อแต่ละข้อค่ะ
อืม มันทำหน้าที่อะไรครับ
มันช่วยให้ปล้องยืดยาวได้อย่างรวดเร็วค่ะ สังเกตไหมคะ เวลาเราตัดหญ้าไป แป๊บเดียวมันก็ยาวขึ้นมาใหม่แล้ว นั่นแหละค่ะ ผลจากเนื้อเยื่อเจริญตรงนี้เลย
อ๋อไม่น่าล่ะ ตัดแป๊บเดียวยาวอีกแล้ว เข้าใจเลยครับ แต่เหมือนเคยได้ยินว่าไม่ใช่ทุกลำต้นที่จะตั้งตรงๆอย่างเดียวนี่ครับ มีแบบที่รูปร่างแปลกๆด้วย
มีเยอะเลยค่ะ เป็นการปรับตัวเพื่อทำหน้าที่พิเศษหรือเพื่อความอยู่รอดของพืชเอง อย่างเช่น เหง้า rhizomes ของขิง ข่า พวกนี้คือลำต้นที่เลื้อยไปใต้ดินแนวนอนเลยนะคะ
อ๋อ ขิงข่าเป็นลำต้นใต้ดิน
ใช่ค่ะ หรือไหล stolons หรือ runners ของสตรอเบอรี่ที่ทอดไปตามผิวดินแล้วก็เกิดเป็นต้นใหม่ตรงปลายไหลได้
ครับครับ เคยเห็นครับ
หรืออย่างมันฝรั่งที่เรากินกันเนี่ย จริง ๆ แล้วคือส่วนปลายของไหลที่อยู่ใต้ดิน มันพองออกเพื่อสะสมอาหารเยอะๆ เราเรียกว่าหัว tuber อะค่ะ
เดี๋ยวนะครับ มันฝรั่งที่เรากินนี่คือลำต้นเหรอครับ ไม่ใช่ราก
ถูกต้องค่ะ ลำต้นส่วนที่พองออก แล้วไอ้ที่เราเรียกว่าตาบนหัวมันฝรั่งนะคะก็คือข้อและตาข้างของลำต้นนั่นเอง
โห ความรู้ใหม่เลยครับเนี่ย
ยังมีค่ะ อย่างเช่นลำต้นของกระบองเพชรที่มันแบนๆ อวบๆ เขียวๆ cladophylls อันนั้นก็คือลำต้นที่ปรับรูปร่างมาทำหน้าที่สังเคราะห์แสงแทนใบ ซึ่งใบมันลดรูปไปเป็นหนามแล้ว
อ๋อ ที่เขียวๆนั่นคือลำต้น
ใช่ค่ะ หรือหัวแบบหอม bulbs อย่างหอมหัวใหญ่ที่เราเห็นเป็นกาบใบอวบๆ ซ้อนกันเยอะๆนะคะ จริง ๆ แล้วแกนกลางของมันคือลำต้นที่หดสั้นมากๆเลย
โห พืชนี่เขาปรับตัวเก่งจริง ๆ นะครับ มีความคิดสร้างสรรค์มาก เห็นได้ชัดเลยว่าลำต้นนี้สำคัญกับพืชมากๆ แล้วก็สำคัญกับมนุษย์เราด้วยนะครับ ทั้งเอามาสร้างบ้านทำกระดาษ เป็นอาหารเป็นยาคือเยอะแยะไปหมดเลยในชีวิตประจำวัน
จริงค่ะ ใช้ประโยชน์ได้มหาศาลจริง ๆ ซึ่งความเข้าใจในความหลากหลาย แล้วก็การปรับตัวของลำต้นพวกนี้นะคะ มันอาจจะนำไปสู่แนวคิดใหม่ๆ ในการเพาะปลูก หรือว่าการใช้ประโยชน์จากพืชในอนาคตที่เราอาจจะไม่เคยนึกถึงมาก่อนก็ได้นะคะ
หมายถึงยังไงครับ
ก็อย่างเช่น เราจะใช้ประโยชน์จากลำต้นใต้ดินอย่างพวกเหง้า พวกหัวให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้ยังไง หรือว่าเราจะสามารถเลียนแบบโครงสร้างที่แข็งแรงของเนื้อไม้ หรือความสามารถในการลำเลียงของมันไปใช้ในงานออกแบบวัสดุศาสตร์ หรือวิศวกรรมได้ไหมอะไรแบบนี้นะคะ
โห เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ ชวนให้คิดต่อยอดไปได้อีกเยอะเลยนะครับ สำหรับวันนี้การสำรวจเรื่องลำต้นพืชของเราก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ